สวัสดีค่ะ同学们大家好สวัสดีนักเรียนม.2 ทุกคนนะคะเสี่ยอูห่าวหรือว่าเราจะ พูดทักทายนะคะที่ระบุเวลาไปด้วยนะคะเราเรียนตอนบ่ายโมงครึ่งเนาะก็คือจะเข้าสู่ในส่วนของช่วงบ่ายแล้วดังนั้นนะคะเราสามารถนอกจาก你好大家好นะคะก็เราทักทายได้อีกแบบหนึ่งก็คือเสี่ยอูห่าวเสี่ยอู่แปลว่าตอนบ่ายนะคะห่าวก็มาจากหนีห่าวที่แปลว่าสวัสดีดังนั้นหากนักเรียนต้องการจะทักทายในตอนบ่ายนะคะเหมือน Good afternoon ภาษาอังกฤษเลยเราจะต้องพูดว่าเสี่ยอูห่าว พยายามทักทายกันหลากหลายรูปแบบเนาะแล้วก็คำทักทายเนี่ยอยากให้ฝึกพูดเป็นประจำนะคะจะได้คุ้นเคยเคยชินไม่เคอะเขินเวลาพูดค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะยังอยู่ในบทที่6 ตี้ลิวเคอร์และก็ยังคงเป็นเหล่าชื่อพัชราเหมือนเดิมนะคะอย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะ สำหรับในตี้ลิวเคอร์นะคะเรา ชื่อบทของเรานะอันนี้เลยเชื่อว่าประโยคนี้น่าจะ ตรงใจกับใครหลายๆคนนะคะชื่อบทของเรามีชื่อว่าเดี๋ยวขอเปลี่ยน เป็นปากกานิดนึงนะคะชื่อบทของเรามีชื่อว่า中文有点难อีกรอบนึงนะคะ中文有点难แปลเป็นไทยก็คือภาษาจีนค่อนข้างยากจริงๆบางคนอาจจะ เถียงในใจบอกว่าไม่ใช่ค่อนข้างยากหรอกครับเราซื้อผมว่ามันยากมากอะไรอย่างนี้นะคะอาจจะมี จริงๆแล้วนะคะทุกภาษาค่ะจะมีความยากความง่ายแตกต่างกันไปนะคะสำหรับภาษาจีนเราซื้อเคยบอกแล้วว่า มุมมองของคนที่จะเรียนเนี่ยดูเหมือนยากก็คือ น่าจะเป็นเพราะตัวอักษรการเขียนเนาะมันมีขีดอะไรเยอะแยะมากมายนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเรียนอ่ะ มันมีหลายอย่างมากเลยที่เหมือนภาษาไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นวรรณยุกต์พยัญชนะสระนะคะวรรณยุกต์พยัญชนะสระเนี่ยก็จะเหมือนภาษาไทยในส่วนของเนี่ยค่ะพินอินเนาะแต่ว่าถามว่าไม่ใช่แค่ภาษาจีนหรอกค่ะที่มันจะยากนะคะทุกภาษาหรือแม้กระทั่งศาสตร์อื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นศิลปะดนตรีหรืออะไรเงี้ยถ้าเราไม่เรียนรู้ไม่ฝึกฝนทุกอย่างก็ยากไปหมดนะคะแต่ถึงแม้ยากถ้าเราฝึกฝนนะคะเราก็จะต้องทำได้แน่นอน คราวนี้นะคะก่อนที่จะเริ่มในส่วนของ เนื้อหาในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนเนาะ บางคนอาจจะฟังแค่ครั้งสองครั้งอาจจะไม่เข้าใจนะคะ อย่าลืมเวลาทบทวน เวลาเราซื้อออกเสียงแล้ว เด็กๆก็ออกเสียงตามหลังไมค์ไปด้วยกันนะคะ มาดูคำศัพท์ในบทนี้เราก็ได้ออกเสียงกันไปแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะมาทบทวนกันก่อนนะ คำนี้ค่ะ คำที่หนึ่งคำแรกมีพยางค์เดียวก็จะมีอักษรจีนตัวเดียวนะคะ เจิน เจิน จือเอินเจิน เจินคำนี้แปลว่าจริงๆนะคะ เราซื้อได้ยกตัวอย่างไปบ้างแล้วนะคะ อย่างเช่นเจินเพี้ยวเลี่ยงสวยจริงๆ เราต้องการจะเพิ่มเลเวลของคำคุณศัพท์นั้นนะคะ คือเพิ่มว่าสิ่งนั้นอะคือมันแบบมันสวยจริงๆนะเจินห่าวดีจริงๆนะ คือแบบเพิ่มแบบ ความยืนยันนะคะ ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ จะพยายามใช้คำพูดอธิบายให้นักเรียนเข้าใจง่ายนะคะ อาจจะไม่ได้ใช้คำศัพท์ที่มันเป็นทางการ อย่างเช่นคำคุณศัพท์หรืออะไรเงี้ยเยอะแยะนะคะ กลัวเราซื้อกลัวนักเรียนอาจจะบางทีเข้าใจยากนะคะ เพราะเราซื้อก็เป็นคนหนึ่งนะ บางทีถ้าใช้คำศัพท์ที่แบบ ลึกหรือเป็นทางการมากๆอย่างเงี้ยบางทีเราก็แบบงงๆนะคะ แต่ว่านักเรียนก็ต้องเรียนรู้ไว้บ้างนะคะคำศัพท์ที่มันเป็นทางการ มาดูคำที่สองค่ะคำที่สองคำนี้ ฉาง ฉาง ชื่ออังฉางเสียงสองนะคะช่างฉางฉางคำนี้แปลว่ามักจะ เป็นการบ่งบอกความถี่นะคะว่ามักจะนี่ก็ถี่ประมาณหนึ่งแต่ว่าก็ยังไม่ถี่มากนะคะ มักจะทำอะไร มักจะชอบไปที่นั่น มักจะชอบไปที่นี่ประมาณนี้นะคะ มาดูคำที่สามค่ะคำนี้เลย เมื่อกี้เราก็เจอตั้งแต่ชื่อบทแล้วเนาะหนาน หนาน เนออานหนาน วรรณยุกต์เสียงที่สองนะคะ หนาน แปลว่า ยาก ถ้านักเรียนจะบอกว่า ยากจริงๆ อันนี้ใช้ได้นะคะคำว่าเจินเราสามารถพูดกับคำว่าหนานได้ เจินหนาน เจินหนาน ไม่ใช่แค่ยากธรรมดานะคะ เป็นการบ่งบอกเลยว่า เจินหนานยากจริงๆนะ หรือถ้าไม่ยากนะคะคำว่าหนานถ้าไม่ยากนักเรียนก็ใช้คำนี้วางไว้หน้าคำว่าหนานได้เลย คำนี้นักเรียนจะเจอบ่อยเป็นคำปฏิเสธนะคะ ปุ ปุ ปัว อู ปู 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 ปูปูคำนี้แปลว่าไม่ ปู้หนานไม่ยากมีคนบอกว่าเจินหนานยากจริงนะ เถียงเลย ปู้หนานไม่ยาก ไม่ใช่แค่ภาษาจีนนะคะ ในสถานการณ์อื่นก็เอาไปใช้พูดได้เลยนะ อันนี้ไม่ได้หมายถึงภาษาจีนอย่างเดียวเนาะ ต่อมาคำต่อมานะคะ เมาส์หายแล้วเราซื้อแบบเวลางงๆนะคะ บางทีเราซื้อคือหาเมาส์ตัวเองไม่เจอ อีโฮ อีโฮ อีโฮแปลว่าหลังจากนั้นต่อมานะคะ คืออีโฮเนี่ยจะเป็นคำเชื่อมประโยค มักจะวางไว้ ประโยคที่2มันจะมีประโยคแรกมาก่อนว่ามีอะไร แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นอีโฮแล้วก็ตามด้วยสถานการณ์นั้นนะคะ อันนี้จะเป็นคำเชื่อมประโยค หลังจากนั้นต่อมา ถัดมาค่ะ อันนี้เลยคายซิน คายซิน เค ไอคาย ซีอินซิน คายซิน คายซินคำนี้นะคะ แปลว่าสนุกหรือว่ามีความสุขนะคะ สนุกมีความสุขได้หมดเลยเหินคายซิน มีความสุขมาก สนุกมาก หรือถ้าเราจะบอกว่าปู้คายซิน คำว่าปู้ก็ใช้กับคายซินได้นะคะ ปู้คายซินก็จะ ความหมายตรงข้ามเลย นั่นคือไม่สนุก ไม่มีความสุข หรือว่าความหมายอีกอันนึงก็คือเศร้านั่นเองนะคะ จริงๆการแปลประโยคคำศัพท์หรืออะไรต่างๆนะคะ มันสามารถนำมาใช้ได้หลากหลายเลยนะคะ เวลาเราแปลจากภาษาหนึ่งไปเป็นภาษาหนึ่งเนี่ย เราอย่ายึดติดกับคำแปลที่แบบเป็นคำศัพท์ บางทีมันสามารถใช้ คำพูดในภาษานั้นๆที่ลักษณะความหมายเดียวกันก็ได้นะคะ อันนี้เป็นความสนุกหรือว่าเป็นเสน่ห์ของการเรียนภาษาการแปลภาษาเลยนะคะว่า ภาษามันดิ้นได้ค่ะ นักเรียนเคยได้ยินไหมคะ ก็จะบางอย่างมันไม่ได้แปลอยู่กับที่มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนได้ถ้ามีคำศัพท์ใหม่ๆนะคะ คราวนี้ต่อมาค่ะ มาดูคำศัพท์ของเรายังไม่หมด เดี๋ยวเรามาทบทวนกันต่อ คำนี้ค่ะ คำที่7 จั่วเย่ จั่ว เย่ จั่วเย่แปลว่าการบ้าน ซึ่งในทุกๆสัปดาห์เราซื้อก็จะเกยจั่วเย่ให้การบ้านนักเรียนนะคะ จั่วเย่การบ้าน ซึ่งนักเรียนน่าจะแบบเราซื้อไม่ต้องให้ก็ได้นะคะนิดนึงนะ จะได้มีคะแนนนะคะ ต่อมา number 8 ปูชั่ว ปูชั่ว ปูชั่วคำนี้นะคะ เนี่ยภาษาจีนนะคะ บางทีก็เขาไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ว่าเขาจะไม่ค่อยแปลตรงตัวเท่าไหร่ มันจะแบบตรงข้ามอะค่ะ คำว่าปู้คำนี้แปลว่าไม่ใช่ไหมคะ ชั่วคำนี้ จริงๆความหมายก็ประมาณเหมือนภาษาไทยได้นะคะ ที่เราพูดกันนี่แหละ ชั่วคือ ไม่ดีนะคะ ปูชั่ว ก็จะแปลว่าไม่ดีไม่เลว ซึ่งแปลตรงข้ามก็คือดีนั่นเอง งงๆไหมคะ เอาเป็นว่าอาจจะไม่ต้องไปคิดตามที่เราซื้อพูดก่อนนั้นก็ได้เผื่อบางคนงงนะคะ เอาเป็นว่าคำว่าปูชั่วเนี่ยแปลว่าดี หรือว่าไม่เลว สิ่งนั้นแบบเสื้อตัวนี้เป็นไงบ้าง สมมติไปซื้อมาใหม่นะ ปูชั่วก็ไม่เลวนะ หรืออีกความหมายหนึ่งก็ดีดี คือตัวเนี้ยดีนะคะ ประมาณนี้ บางทีภาษาจีนก็จะแปลแบบ ไม่เข้าใจว่าจะลดเลี้ยวไปทำไมนะ แปลตรงๆก็ไม่ตรงๆ ต้องแปลตรงข้ามนะคะ ต่อมาคำนี้นักเรียนจะเจอบ่อยในบทนี้นะ ในบทนี้เมื่อกี้ก็เจอคำนี้觉得觉得สังเกตปากเราซื้อนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นยูมีตา เวลาออกเสียงก็เลยปากแบบกลมๆใช่ไหม觉得แต่นักเรียนไม่ต้องยื่นเยอะนะคะ อันนี้เราซื้อพยายามเน้นให้นักเรียน เห็นชัดนิดนึงนะคะ บางทีเวลาเราพูดภาษาเนี่ย ถ้าเราเน้นมากๆ มันก็จะแบบดูปากเราชัดนะ อันนี้ภาษาจีนยังไม่เท่าไหร่นะคะ เวลาเราพูดภาษาอังกฤษอะถ้าเราแบบใส่สำเนียงไปอะค่ะ มันบางคนอาจจะรู้สึกว่าใช้คำว่าแบบเขาเรียกอะไรกระแดะอะไรเงี้ยแต่ไม่นะคะ การเรียนภาษาเนี่ย ถ้าเราไม่แบบกล้าพูดเงี้ย หรือว่าเราไม่ใส่แบบความแบบ เอฟเฟกต์อะหรือว่าปากแบบอย่างเงี้ย คือมันสำเนียงมันก็จะไม่ได้นะคะ อย่าไปว่ากันนะคะ เพราะว่าการแบบกล้าพูดหรือว่ากล้าขยับปากเงี้ยมันทำให้สำเนียงบางทีมันต้องใช้จริงๆนะ觉得觉得แปลว่า คิดว่ารู้สึกว่านะคะ我觉得今天很热ฉันรู้สึกว่าวันนี้มันแบบมันร้อนจังเลยอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ我觉得他觉得เขาคิดว่าอย่างเงี้ยจะใช้ขึ้นต้นประโยคบอกความคิดความรู้สึกของตัวเราหรือว่าอาจจะแบบเหมือนเรารู้ความคิดความรู้สึกของคนนั้นที่เขาแบบอาจจะเคยพูดให้เราฟังเราก็ใช้ได้มาม่า觉得แม่คิดว่า อาจจะแบบเรื่องอะไรก็พูดไป ต่อมาคำที่10คำนี้ค่ะ อันนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นวลีแล้วกันนะคะ สามารถใช้พูดสั้นๆได้有意思有意思แปลว่าน่าสนใจ อาจจะเจอ ร้านอาหารร้านนี้ สมมติว่าเดินผ่านนะคะ有意思น่าสนใจนะคือแบบใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะคะคำว่า有意思เนี่ยแล้วแต่ว่าเราสนใจอะไรบ้าง เป็นวลีพูดสั้นๆก็เข้าใจความหมายเลย คราวนี้ต่อมาค่ะ มาดู 11 อันนี้เชื่อได้ว่าเคยเรียนกันตั้งแต่ต้นแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานอาจจะลืมไปบ้างนะคะ เป็นคำตอบกลับเวลามีคนขอบคุณเราหรือว่าขอโทษเรา เราใช้คำนี้ด้วยกันได้เลย没关系没关系没关系แปลว่าไม่เป็นไร สมมติมีคนอ๋อ谢谢谢谢老师老师ก็ตอบกลับ没关系หรือว่า老师对不起对不起ก็คือขอโทษใช่ไหมคะ ก็แบบก็รู้ว่าไม่ได้ตั้งใจก็没关系แบบนี้ได้นะคะ ต่อมามาดูคำสุดท้าย有点儿有点儿เห็นตัวนี้ จะต้องกระดกลิ้นห่อลิ้นนิดนึงนะคะ ภาษาจีนพินอินก็คือจะสัญลักษณ์ด้วยตัว R 有点儿แปลว่านิดหน่อยนะคะ เวลาแปลอย่างเงี้ยมันแปลว่านิดหน่อย แต่มาดูในประโยคกัน มันก็ไม่ได้แปลว่านิดหน่อยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ วันนี้มาดูประโยคน่ารู้ของเรานะคะ ก็เราซื้อก็เลือกมาประมาณ5น่าจะ 5-6 ประโยคประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน พูดออกเสียงหรือว่าเราซื้อนำประโยคอะไรมาให้นักเรียนได้ฝึกเรียนรู้ฝึกออกเสียงกันนะคะ ประโยคน่ารู้ประโยคแรกเลยค่ะ อันนี้หลายคนอาจจะเจอคำถาม เราซื้อก็เคยเจอคำถามนี้นะคะ บ่อย คนเรียนภาษาจีนเนี่ยจะเจอคำถามนี้บ่อยมาก ถามว่า เดี๋ยวนะ你觉得中文难不难อีกรอบนึงนะคะ你觉得中文难不难อันนี้ ถ้านักเรียนพอที่จะรู้คำศัพท์หลายๆคำจะแปลได้ไม่ยากเลย你觉得你ก็คือคุณใช่ไหมคะ觉得คือคิดว่ารู้สึกว่า中文แปลว่าภาษาจีนหนานแปลว่ายาก ปู้แปลว่าไม่ ประโยคนี้เขาถามว่า你觉得中文难不难คุณคิดว่าหรือคุณรู้สึกว่าภาษาจีนยากหรือไม่ นักเรียนจะเจอคำ เขาเรียกอะไรคำถามในรูปแบบนี้บ่อยนะคะ ในภาษาจีนอันนี้เอาพูดคร่าวๆแล้วกันเนาะยังไม่ลงลึกหนานปู้หนานยากไม่ยาก แต่อันนี้พอแปลว่ายากไม่ยากมันก็จะรู้สึกว่าแข็งๆหน่อยเนาะเราก็ต้องปรับเปลี่ยนความหมายให้มันใกล้เคียงแล้วก็ smooth หรือว่าฟังให้มันลื่นหูมากขึ้นนะคะเราซื้อก็เลยแปลว่าคุณรู้สึกว่าคุณคิดว่าเนี่ยภาษาจีนยากหรือไม่หนานปู้หนานยากหรือไม่ชื่อปูชื่อใช่หรือไม่แบบนี้จะมีรูปแบบคำถามแบบนี้นะคะแต่เอาเป็นว่าบางอย่างอะถ้าเรารู้ความหมายมันแล้วแบบพอลองมาแปลเป็นไทยเรียบเรียงเป็นประโยคภาษาไทยแล้วถ้ามันฟังแล้วมันแบบยังติดติดขัดขัดภาษาไทยเราไม่น่าจะพูดแบบเนี้ยเราสามารถปรับเปลี่ยนคำพูดเลือกใช้คำศัพท์ที่ความหมายยังคงเดิมแต่มัน smooth มากขึ้นมันสละสลวยมากขึ้นสามารถเปลี่ยนได้นะคะอันนี้คือการแปลภาษาเลย你觉得中文难不难คุณคิดว่าคุณรู้สึกว่าภาษาจีนยากหรือไม่ คนเรียนจีนจะต้องเจอประโยคนี้หรือว่าบางทีหลายๆคนที่ไม่ได้เรียนก็จะเจอนะคะ คราวนี้มาดูกันตัวอย่างประโยคการบอกความรู้สึกบ้างว่าเนี่ยเขาถามว่า ภาษาจีนนะคุณรู้สึกว่าภาษาจีนนะยากไหมยากหรือไม่ ในรูปแบบการตอบนะคะมาดูประโยคแรกบางคนแบบรู้สึกเลยว่าอุ๊ยยากสุดๆนะคะ หรือว่าค่อนข้างยากเลยว่ะอย่าเพิ่งไปยากสุดๆเลยเนาะเดี๋ยวแบบคนเรียนจะท้อใจประโยคแรกนะคะรู้สึกว่าค่อนข้างยากเราใช้พูดแบบนี้เลย我觉得有点难我觉得有点儿难คำว่า有点ตอนเป็นคำศัพท์เห็นไหมคะแปลว่าอะไรนะคะนิดหน่อยเล็กน้อยอันนี้ก็ไม่ได้แปลว่าแบบยากเล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะคะก็จะประโยคนี้เขาบอกว่าฉันรู้สึกว่ามันค่อนข้างยากนะแต่ก็ยังไม่ถึงว่ายากสุดๆนะคะ ก็ยังแสดงว่าก็แบบยังพอไหวเนาะสำหรับประโยคนี้นะคะถ้าเผื่อคนที่บอกความรู้สึกว่าก็ค่อนข้างยากนะแสดงว่ายังไม่ยากเท่าไหร่ ต่อมาค่ะหรือ จะ สามารถพูดประโยคนี้ก็ได้นะคะอาจจะไม่ได้ตอบตรงๆอันนี้แบบตอบแบบไม่ตรงคำถามเท่าไหร่นะคะก็จะบอกว่า我觉得ฉันคิดว่าฉันรู้สึกว่า真有意思真有意思真有意思ก็แปลว่าน่าสนใจมากนะคะ ฉันรู้สึกว่าน่าสนใจมากอาจจะแบบไม่ค่อยตรงคำถามเท่าไหร่แต่ว่าก็แบบเหมือนตอบเลี่ยงๆอาจจะรู้สึกว่ายังไม่อยากตอบให้แบบ คนถามรู้สึกแบบไม่ดีอาจจะเป็นคนจีนก็ได้อย่างนี้นะคะเขาอาจจะแบบว่าแล้วก็เลี่ยงๆตอบหน่อยหรือนักเรียนจะใช้2ประโยคนี้รวมกันเลยก็ได้我觉得有点难ฉันคิดว่า ฉันรู้สึกว่าค่อนข้างยากนะ但是เราจะเชื่อมประโยคด้วยคำว่า但是เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขียนพินอินให้นะคะออกเสียงนี้ ขออนุญาตเขียนเป็นพินอินเพราะว่า ใช้เมาส์แล้วก็เขียนเป็นจีนยากนิดนึง但是แปลว่าแต่ นักเรียนสามารถใช้อันนี้เชื่อมระหว่าง2ประโยคนี้ได้ถ้าจะบอกพร้อมกัน我觉得有点难ฉันคิดว่าฉันรู้สึกว่าค่อนข้างยาก但是แต่ทำไมคะ นักเรียนตัดคำว่า我觉得ไปนะถ้านักเรียนจะเชื่อมกันนะคะ เอาแค่นี้พอ但是真有意思แต่ค่อนข้างแบบน่าสนใจแต่น่าสนใจมากเนี้ยถ้าเราจะเชื่อมประโยคเราตัดคำว่า我觉得ออกในประโยคที่2ได้เลยนะคะแต่ถ้าจะแยกกันก็我ขึ้นต้นว่า我觉得ฉันคิดว่าฉันรู้สึกว่าเวลาเราต้องการจะพูดความคิดบอกความรู้สึกบอกความคิดของเรา คราวนี้มาดูในส่วนของประโยคน่ารู้กันอีก2ประโยคสั้นๆนะคะเชื่อว่าบางประโยคนะก็โดนใจเลยแหละเอาไว้แบบเอาไว้บ่นเนาะนิดๆนะคะบางทีเราซื้อก็เวลางานเยอะๆเราซื้อก็แบบแอบแบบ งานเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ่นบ้างเนาะ ประโยคแรกนะคะประโยคนี้กรอบสีฟ้า เมื่อกี้เลยค่ะ นักเรียนสามารถ แยกอันนี้เราจะแยกมาจากประโยคเมื่อกี้นะคะแล้วเป็นวลีสั้นๆสามารถใช้พูดได้กับทุกเรื่องนะคะ真有意思真有意思 อย่างประโยคในเมื่อสักครู่เนี้ยเราซื้อจะไม่ได้แปลว่าจริงๆขออภัยอันนี้ตกจอจานไปหนึ่งตัวนะคะรีบพิมพ์ไปหน่อยต้องขออภัย มีจอจานเพิ่มไปหน่อยนะจริงๆโอเคอันนี้ขออภัยด้วยนะคะสไลด์คราวนี้真有意思真แปลว่าจริงๆ有意思ก็คือน่าสนใจหรือว่า สนุกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ真有意思น่าสนใจจริงๆในอันนี้เป็นวลีที่สามารถพูดได้หลายสถานการณ์เลยว่าเราสนใจอะไรไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือว่าสถานการณ์อะไรนะคะหรือว่าจะเป็น อาหารอะไรก็ได้นะคะที่เราสนใจ น่าสนใจจริงๆแต่ในพอมันเป็นในรูปแบบของประโยคนะคะประโยคเมื่อสักครู่เนี้ย ถ้าเราซื้อแปลว่าน่า เขาเรียกอะไรประโยคเมื่อกี้นี้ถ้าเราซื้อแปลว่าสนใจจริงๆมันจะดูแปลกๆเราซื้อก็เลยแปลแบบเป็นในลักษณะที่แบบให้มัน smooth มากขึ้นนะคะอาจจะตัดคำว่าจริงๆไปนี่แหละค่ะการแปลภาษา คราวนี้มาดูในประโยคนี้เลยค่ะอันนี้เอาไว้บ่นกันนะบางทีแบบเราซื้อให้การบ้านเยอะอย่างเงี้ยก็บ่นได้ วอขออภัย我有很多作业ฉันมีการบ้านเยอะมากเลยฉันในที่นี้คือเอาไว้พูดกับเพื่อนนะคะแต่ถ้านักเรียนพูดกับ เราซื้อพูดกับคุณพ่อคุณแม่กับผู้ใหญ่เนี่ยคำว่าฉันเนี่ยหรือคำว่า我ในภาษาจีน เราสามารถแปลได้ว่าผมหรือว่าหนูก็ได้ คือภาษาจีนเขาจะใช้คำว่า我คำเดียวอะค่ะแต่ว่าภาษาไทยอะมันจะมีสรรพนามแทนตัวเราหลายคำมากนะคะอันนี้ไม่ใช่ว่านักเรียนจะไม่สุภาพนะใช้วอได้เลยค่ะแปลว่าผมแปลว่าหนูก็ได้我有很多作业คำว่าโยคำนี้แปลว่ามีเหินตัวก็คือ มากนะคะจั่วเย่กันบ้าน我有很多作业ผมมีการบ้านเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ พูดลอยๆก็ได้เอาไว้บ่นให้แบบใครสักคนฟัง เราซื้อก็บ่นบ่อยนะคะเวลาแบบมีงานมีอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนมีการบ้านมีจั่วเย่เราซื้อก็มีงานเยอะเหมือนกันนะคะก็นั่นแหละบ่นแต่ก็ต้องทำเนาะเพื่ออนาคตของตัวเรานะคะ โอเคสำหรับ ทั้งประโยคแล้วก็คำศัพท์อย่าลืมไป ทบทวนกันนะคะ ค่ะแล้วก็ ต้นนะคะคำศัพท์กับประโยคต่างๆน่ารู้นะคะที่เราสื่อนำมาสอนนักเรียนนะคะถ้าเผื่อเร็วเกินไปอย่างไรก็ต้องขออภัยแต่ว่าเมื่อนักเรียนชมคลิปนะคะก็สามารถกด stop หรือว่า replay ได้อันนั้นคือข้อดีของแบบการเรียนออนไลน์เลยนะคะว่าเราสามารถย้อนกลับไปดูได้เสมอที่เราต้องการอย่าลืมนะเราซื้อเน้นทุกคลิปเลยนะคะฝึกออกเสียงกับเราซื้อไปพร้อมๆกันเป็นประจำและที่สำคัญอย่าลืมฝึกอ่านด้วยนะคะสำหรับ今天的作业เดี๋ยวรอติดตามในโพสต์นะคะ การบ้านของวันนี้เดี๋ยวเราติดตามในโพสต์นะ 再见。